สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Alien Fireteam Elite นะครับสัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 2 ของตัวเกมกันแล้ว โดย part แรกเราก็ได้เริ่ม chapter ที่ 1 mission ที่ 1 นะครับ ออกตามหาตัวด็อกเตอร์โฮนิเกอร์นะครับ ซึ่งตอน นี้เราก็ยังหาเขาไม่เจอเลย เราก็จะมาตามหาตัวเขาต่อใน mission ที่ 2 นะครับ นี่เลย เราจะต้องตามหาเขาให้เจอไม่ว่าจะเป็นหรือว่าจะตายนะครับ แต่สำหรับตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจเรามาเช็ค loadout กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยน SMG นะ กลายเป็น Type 99 ก็คือปืนไฟนะครับ เป็นข่าวดีของผมมากๆเลยที่สำหรับ คนที่อยากเล่นปืนไฟนะ ผมก็คน หนึ่งในนั้นนะ แต่ว่าผมอยากเล่นสาย Technician ก่อน ตอนนี้ก็ได้เล่นสมใจอยากแล้ว ปืนไฟก็จะโชว์ให้ดูนะครับ คล้ายๆกับปืนไฟของ Demolisher เลยนะ เผาทุกสิ่งทุกอย่าง เผาให้หมดนะครับ โอเค ก็เป็นข่าวดีของสาย Technician นะครับ มีปืนไฟให้เล่นกันแล้ว สามารถหาซื้อได้ที่ จ่าปาร์คนะครับ เข้าไปที่จ่าปาร์คแล้วก็ไปซื้ออาวุธกับเขาได้เลย แล้วก็ผมได้เปลี่ยน perk นะ จาก perk Gunner ใช่ไหมผมเอาออกกลายเป็นตอนนี้ใส่เป็น Rapid นะครับ ก็คือ recharge speed เร็วขึ้น 20% แล้วก็ เมื่อป้อมปืนทำงานนะครับ เรามีโอกาสที่จะทำ damage เพิ่มขึ้น 10% นะ stack ได้สูงสุด 3 ครั้ง ก็คือดีมากๆนะครับ ป้อมปืนเราก็มีโอกาสที่จะ stack damage สูงสุด 30% นะ ยิงแรงมากๆเลยนะครับ เอาละตอนนี้ก็พร้อมแล้วเราก็ไป เล่นภารกิจที่ 2 กันนะครับ ออกตามหาตัวด็อกเตอร์โฮเนเกอร์กันต่อนะครับ ไปกันเลย เอาละตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่ภารกิจแล้วนะครับ โดยตอนนี้ผมมากับเพื่อนอีก 2 คน ซึ่งเป็นใครไม่รู้ <laughs> ค้นหาเจอนะครับ แล้วก็ผมเพิ่ม การ์ด challenge ไปก็คือ They are breed นะครับ ก็คือเพิ่ม ประชากรของไอ้พวกเนี่ย เพิ่มจำนวนของ Xenomorph นะครับ ก็คือทำให้เกมท้าทายมากขึ้น โอเค ผมจะใช้ปืนไฟกันเลยนะทุกคน เผามัน ภารกิจนี้ก็คือให้ตามหาตัวด็อกเตอร์โฮเนเกนนะครับ โอ้ยมาจากข้างหลัง โดนพ่นกรดใส่นะครับ ยังมีอีก เติมกระสุน โอเค เคลียร์ เรียบร้อย
Through the network security room.
โอเค เหมือนกับว่าด็อกเตอร์เนี่ยอยู่ในห้อง Security นะครับ เราต้องไปตามหาด็อกเตอร์ในห้องนู้น ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ชัวร์แล้วว่าด็อกเตอร์ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เราก็ต้องรีบกันหน่อยเพื่อไปหาตัวด็อกเตอร์นะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
I locked down the network.
ลุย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 
The override's in network security up in the ops center.
โอ้โห มาแล้ว เผา เต็มเลยนะครับ คุ้มกันเพื่อนจากด้านหลังก่อน โอ้โห เผามัน ยาแบบนั้นแหละโอ้โห
Is that you?
สุดยอด
I heard a lot of banging.
ไงต่อ
Wasn't nothing we can't handle, Doc. Just stay frosty.
ดูเหมือนเราต้องขึ้นไปตรงนู้นนะครับ เอาละ เราจะต้องเปิดประตูนะครับ ตอนนี้ประตูมันล็อกดาวน์อยู่ เราขอเติมเสบียงกันก่อนละกัน เรามาดูซิว่าอาวุธเสริมเราจะเป็นอะไร โอ้โห เป็นป้อมปืนแบบยิงเป็นไฟฟ้านะครับ โอเค ผมจะวางป้อมปืนไว้ตรงนี้ แล้วก็กดเริ่มภารกิจกันเลย เรียบร้อย รีเซลนะครับ
I can see you on my monitors now. Wait! Xenomorphs! Heading to you.
โอ้โห เต็มเลย จัดการมัน เผามันให้สิ้นซากสะใจมากครับ ปืนไฟ จะได้เปรียบในพื้นที่แคบๆแบบนี้นะ เผามัน อย่าให้เหลือ โอ้เยอะมากนะครับ ยังมีตัวพ่นกรด ตัวพ่นกรดนี่มันจะแข็งแกร่งมากนะครับ เลือดมันเยอะ โอ้โห โคตรเยอะ ดูพื้นจุดขาวๆในมินิแมปนะครับ อันนั้นคือ Xenomorph ทั้งหมดเลยนะ โอเค เคลียร์ เหมือนมันจะมาด้านข้าง เรียบร้อย ขอเติมกระสุนก่อน พร้อม มาจากทางด้านซ้าย โอ้โห เต็มเลย ยังมีอีกนะ ไอตัวพ่นกรด ถึงหรือเปล่า ถึงอยู่นะครับ เผามันโดนกดมันด้วย ด้านขวาเต็มเลย มาไม่หยุดไม่หย่อนเลย นี่เพิ่งต้นเกมเองนะเนี่ย เผามัน เผามันให้หมด โอ้โห โอ้โห จุดขาวๆ โอ้โห โคตรเยอะ จัดการมัน ใหญ่มันรอดเข้ามา สะใจมากๆนะครับปืนไฟ โอ เคหมดสักที
Our hike to the police station went very differently.
เก็บป้อมปืนก่อนนะครับ
Sorry.
เหมือนจะยังมี รอดมาอีก
Have you seen a gray striped xenomorph?
2ตัวทางด้านซ้าย
Striped? No.
Been down to the surface.
โอเค เคลียร์
Can you make any arrests?
ผมจะเติมเลือดให้เพื่อนนะ
We can't discuss operations on an open channel, Doc.
ครับ
Right. Yeah, of course.
เติมกระสุน แล้วก็ไปกันต่อเลยเพื่อน Xenomorph รอบนี้เยอะสุดๆนะครับ เพราะว่าผมเอาการ์ด challenge มานะ มันจะมี Xenomorph มาเยอะกว่าปกติ Hunter จัดการเผามันนะ โอเค ไปกันต่อเลย มีอะไรไหม เหมือนจะได้ยินเสียงจากทางด้านขวา ไม่มีนะครับ
A lot of old assholes there.
โอเค ไปกันต่อ
They've been trying to get at me. They rigged the pipes.
มันเงียบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ นั่นไง โดนจนได้ ผมว่าแล้ว <laughs> มันเงียบเกินไปนะครับ โอ้โห เสียงเพื่อนคร่ำครวญ โดนกระโดดเกาะนะครับ
I think it's jammed.
โอ้โห เราต้องกันตรงนี้สินะ
Behind you!
วางป้อมปืน สโลว์ประตูก่อน มาจากด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ พวกมันมากันเยอะมากเลย วางไว้ตรงนู้นด้วย สโลว์นะครับ เผามันให้สิ้นซาก โอ้โห ผมต้องเผาตรงนี้ มันมาเป็นแมลงเลย เยอะมากเลยอะ โอเค เหมือนจะเคลียร์แล้วปะ ยังนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ไหน สีขาวๆ หายไปแล้วนะ เหมือนตอนนี้จะบั๊กอยู่ตรงไหนสักที่นึงมาแล้ว โอ้โห ค้าง ค้าง โอ้โห Warrior Xenomorph Warrior เพื่อนไง อย่าไปอยู่ใกล้ระเบิดนะ เพื่อนดาว ต้องสกัดให้เพื่อนหน่อย
Those big ones.
ระเบิดลูกเดียวนะครับ เลือด เต็มหายหมด
They're the ones that
แรงมากๆ
people.
โอเค ดู เหมือน ว่าจะเคลียร์
Best not to think about it, Doc.
แล้ว
Marines, cut the door.
มันมาอีกแล้วผมจะสกัดให้เอง ปืนไฟถอยกลับ โอเค รู้สึกว่ากระสุนจะหมดแล้วนะครับ ข้างหน้ามีเผามัน
Working Joe. Seegson robots?
เผา
Yeah, well, Seegson used to own Containment.
โอเค มันก็เงียบเงียบอีกแล้วนะเนี่ ย
Xenos, front and back, circle up!
เราต้องคอยดูพวกซอกนะครับแล้วก็เผา อย่าให้เหลือ เผาไป เผาไป โอ้กระสุนหมดแล้วนะครับ
So, the halls between you and me are
ตอนนี้ ก็ใช้ปืนสั้น ไปก่อน
below zero, so...
มี ที่เก็บกระสุนให้บ้างไหมเนี่ย เรียบร้อย ตรงนู้นนะครับไปไปไปเพื่อนมีที่เก็บกระสุนอยู่ แต่ตอนนี้เราต้องเคลียร์ Xenomorph ไปก่อนโอ้โหมากันเยอะมากนะครับ มาจากทุกที่เลยทั้งหน้าทั้งหลัง
You'll have to cut the refrigerant to reach me.
โอเค เคลียร์
I broke the valve, tossed the wheel in a side room. Sorry.
ตอนนี้เราต้องหาของบางอย่างนะครับหาวาวเหรอ โอ้เต็มเลย ไอตัวนี้มันกระโดดเกาะไม่
Just to the valve and
A W S โอ้โหกระโดดเกาะจังๆนะครับ ใครมีวาวไขวาวเร็ว เอา ขอเติมกระสุนหน่อยผมจะใช้ปืนไฟละ โอเค เราจะต้องคุ้มกันเพื่อนนะครับ เขา โหกระสุนหมดซะก่อน เอาเปิดสัญญาณเตือนแบบนี้ หรือว่า มากันเต็มเลยโอ้โห
Great. Now your lungs won't freeze on the way in.
ข้างหน้านะครับ
In theory.
เผามันเผามันโอ้โห เราต้องมากันตรงนี้หรือเปล่าโอ้โดนไม่นะ ไอตัวนี้มัน ชนมันตบแล้วมันหนี แจ้งตำรวจให้ผมที มันชนแล้วมันหนีนะครับโอ้โห ระวังนะตัวนี้มันจะซุ่มโจมตีนะครับขอกินยาก่อน
It's already getting red hot in there.
โอเค
Fire team.
นี่ไงมาอีกแล้วมันชนแล้วมันจะหนีอีกแล้วมันชนแล้วมันจะหนี <laughs> ไปแล้วนะโอ้โห หายไปอย่างรวดเร็ว เราไปได้นะครับตอนนี้เราไปได้ ไปแล้วเพื่อน อย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลย อ้าวดูเหมือนคนนึงจะหลุดออกไปนะครับ กลายเป็น อัลฟา เข้ามาแทนนะเป็นเห็นหุ่นดอย ก็คือ AI เต็ม โดนดักจับอีกแล้วไอ้ตัวนี้ เผามันให้สิ้น โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ กระสุนก็จะหมดแล้วด้วย
Motion in the ducts around you.
โอ้โหเต็มไปเลย วางป้อมปืนดักก่อนนะครับแล้วก็ สโลว์พวกมัน สโลว์อย่าให้มันเข้ามาใกล้นะ ถ้ามันเข้ามาใกล้นี่อันตรายสุดๆเลยนะครับ ยิงมันให้ เละ ยิงมันให้แหลกอย่าให้มันรอด อุ้ยมาจากข้างด้านหลัง เต็มเลย ด้านหน้าก็มีนะโอ้โห ต้องใช้ไฟแล้ว โอเคหมด เป็นซีโนมอฟกระโดดเกาะระวังด้วย โยเยะเต็มไปหมดนะครับ
It's flat! In the hole!
ทางด้านซ้าย เผา ผมวางระเบิดสโลไว้นะครับมาอย่างเยอะไม่หยุดไม่หย่อน กระสุนจะหมดแล้วด้วย
Sorry.
โอเค ดูเหมือนว่าจะรอดแล้ว
There's one Xeno that
ไปกันต่อเลย เพื่อน
I keep seeing it. I think. Maybe I'm just... I don't know. I haven't slept.
จะมีตัวอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนะครับ
You'll have to unseal the doors to the server core.
เอาละ unlock door นะครับเรียบร้อย
Should do it. Now we fight off another damn swarm. Get to cover!
หลังกระสุน Get to cover แบบนี้แสดงว่าถอยมาเลยนะ โอเค วางป้อมปืนเรียบร้อยครับ โอ้โหเต็มเลย ตอนนี้ผมจะใช้ปืนสั้น พยายามยิงระยะไกลไปก่อนนะ มันเยอะเกินไป รอมันประชิดแล้วก็ใช้ปืนไฟเผามันให้สิ้น อย่าให้มันเหลือ ไอตัวพวกนี้โอ้โหมาจากไหนเยอะแยะโอ้โห วางระเบิดสโลเอาไว้ เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เผามันให้สิ้น โอเค เรียบร้อยมาจากตรงโน้นบ้างนะครับ คราวนี้โอ้โหเพื่อนปืนแรงมากเลยลูกซองเหรอ จริง เผามัน ทำไมเหมือนมันไม่โดนระเบิดเอาปืนไฟผมเลยอะ เหมือนจะบั๊กนะ <laughs> ไฟไม่มี damage โอเค เยอะมากมาก วางระเบิดไปก่อน ขอเติมกระสุนหน่อยนะครับ เผา เยอะมากโอ้โห warrior มันพยายามล็อกผมไว้ มันไล่ <laughs> มันไล่ผมตัวเดียว ให้เพื่อนยิงสกัดให้นะครับ หนีไปแล้ว อ๋อปลอดภัยหรือเปล่านะ
That one knows me. Followed me. And they made it in the lab on LV.
โอเคขอเติมกระสุนก่อนนะครับ
Came up here with us. Didn't know until the woman, the one it came out of.
เรียบร้อยไปกันต่อ
Her name was Monica.
ไปเร็วเพื่อน ข้างหน้ามีอีกนะครับจัดการมัน โอเค เหมือนว่าจะต้องไปทางนี้นะ ไหนเรามาลองใช้ปืนไฟหน่อยสิดูเหมือนทำไมมันไม่โดนไฟเราเผา โดนไหมไม่โดนจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหปืนไฟบั๊ก <laughs> ไม่นะปืนโปรดของผมจะมาบั๊กแบบนี้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกนะที่ผมเจอบั๊กในเกม กลายเป็นว่าปืนไฟเราเผาศัตรูไม่โดนนะครับตอนนี้ใช้ได้แค่อาวุธเดียวเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นความท้าทายให้เรานะ คิดซะว่ามันเป็นบททดสอบนะครับ โดนแบนปืนไฟไปซะแล้ว โอเค เหมือนว่าเราจะต้องไปแท่นตรงนู้นเนาะ เรียบร้อย เอาล่ะเพื่อน ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวผมฮิวให้เพื่อนก่อนนะครับ
It's only supposed to be opened by company admins. Unlocking takes a couple minutes.
โอเค
Xenos will be drawn by the noise.
ขอเติมกระสุนก่อน
Vibration.
แล้วก็
Whatever, they'll come. Be ready.
ตั้งป้อมเอาไว้
Locks are dropping.
เรียบร้อย
We can...
ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์โฮเนเกอร์จะอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของประตูนี้นะครับ
They're coming.
เราจะต้องเคลียร์เจ้าพวก Xenomorph พวกนี้ให้สำเร็จ โอ้มากันเยอะมากเลย วางระเบิดไว้ตรงนั้นนะ ดูเหมือนว่ามันจะต้องผ่านบริเวณนั้น เรียบร้อย ทางด้านซ้าย ด้านซ้ายก็มากันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ยิง เต็มไปเลย เต็มไปหมด มีแต่พวกมันทั้งนั้น โอ้โห มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า ด้านขวาเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ การด้านขวาบ้าง โอเค ขวามาไม่ค่อยเยอะอะไรนะ ส่วนใหญ่จะมาจากทางด้านซ้ายนะครับ ยิงมัน โอ้โห โลแอลมอลแล้วครับ เติมกระสุนก่อน เสียงอะไร เหมือนจะนับถอยหลังอะไรบางอย่างนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลามาคิดอย่างอื่นต้องจัดการเจ้าพวกนี้ โอเค โอ้โห เต็มเลย ดูสีขาว โอ้โห โคตรเยอะ จัดการมัน อย่าให้เหลือ โอเค
She's back! She's coming for me.
มาแล้ว Warrior นะครับ Xenomorph Warrior กระโดดเกาะอัลฟาไปแล้ว แล้วมันก็หนีเข้าไปในซอกอีกแล้ว โอเค ยังเหลืออีก ทางด้านซ้ายนะครับ มาจากทางด้านซ้าย โอ้โห เต็มเลย มาแล้ว warrior ลา อย่าทำร้ายเพื่อน จัดการมัน โอเค ได้แล้ว มาเต็มเลยทางด้านซ้ายนะครับ นี่มันชักจะแย่เกินไปแล้ว กระสุนหมด ขอเติมกระสุนก่อน โอเค ซิโนวาพ่นกด มันมีตัวฉลาดอยู่ตรงนี้ มันแอบอยู่ตรงนี้นะครับ จัดการ ตายซะ เหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห มันฉลาดมากนะครับ มันหลบอยู่หลังสิ่งก่อสร้าง วางป้อมปืน รู้สึกป้อมปืนของเราจะพังไปนะครับ โอเค ดูเหมือนจะ หมดแล้วสินะ over แล้ว โอเค
God.
Finally
Board's clear. Collect our man.
ในที่สุดเราก็ถึงตัวด็อกเตอร์โฮเนเกอร์นะครับ
Ah, fuck.
โอ้โห
He ain't got a pressure suit. Stand by, fire team. New plan coming.
โอเค
Cole, let's talk.
Mission complete พร้อมกับปืนไฟที่ใช้ไม่ได้ <laughs> โอเค ปืนไฟดันมา bug นะครับ เพิ่งเจอ bug อะไรแบบนี้ครั้งแรกเลยนะ จากที่ผมเล่น โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าใครชอบ ถ้าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.